สวัสดีครับ ท่านผู้ชม YouTube Channel ของ Thirachai Phuvanatnaranubala วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมจะขอวิจารณ์ ข่าว เกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เนี่ย จะ ไปนั่งเป็นประธานครับในพิธีลงนามสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติ ระหว่าง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือเรารู้จักกันในนามของกฟผ.แล้วก็ กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือเรียกย่อว่าปตท.สัญญานี้นะครับ มีอายุ สิบ ปี ผมเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องครับ ไม่ได้ทำให้ประเทศได้รับผลประโยชน์สูงสุด เป็นการกระทำที่กระทบ ผลประโยชน์ของประชาชนนะครับ แล้วในเรื่องที่วิจารณ์ตรงนี้นะครับ ขอยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เป็นการกล่าวหานะครับว่าไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรี หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยนะครับมีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมาย แต่ผมกำลังจะชี้ว่าสิ่งที่กระทำนั้นเนี่ยนะครับในเชิงนโยบายเนี่ยมันทำให้เกิดผลประโยชน์ ต่อประเทศที่ไม่สูงสุดแก่ประชาชน ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า ใน อดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับที่จริงเนี่ยย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ย ในรัฐบาล คุณชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลไทยได้ขอความช่วยเหลือจากธนาคารโลกเนี่ย ในการที่จะมีดำริในขณะนั้นเนี่ยที่จะมีการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็ได้ขอความช่วยเหลือจากธนาคารโลกเนี่ยได้จ้างผู้เชี่ยวชาญครับเพื่อจะมาจัดทำสิ่งที่เรียกว่าแผนแม่บท สำหรับการแปรรูปรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับ ตอนนั้นนั้นเนี่ย ประธานในการ ประธานคณะกรรมการที่ดำเนินการจัดทำแผนแม่บทโดยความช่วยเหลือของธนาคารโลกในขณะนั้นเนี่ยคือดอกเตอร์สุภชัย พานิชภักดิ์ครับ ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี แผนแม่บทนั้นเนี่ยนะครับ กำหนดสิ่งที่จะต้องดำเนินการก่อนเนี่ยนะครับสำหรับสาขาต่างๆเอาไว้เนี่ยมากมาย แต่สำหรับสาขา พลังงานในส่วนของก๊าซธรรมชาตินั้นเนี่ยนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรเดียวครับซึ่งผูกขาดในเรื่องของธุรกิจก๊าซธรรมชาติอยู่ ตั้งแต่การขนส่งก๊าซผ่านระบบท่อประธานนะครับที่ ต่อออกมาเนี่ยวางอยู่ในทะเลเนี่ยจากแหล่งผลิตก๊าซที่อยู่กลางอ่าวไทยเนี่ยนะครับท่อประธานอันนี้ก็จะพาก็จะขนส่งก๊าซเนี่ย วิ่งขึ้นมา บนบกเนี่ยนะครับที่จังหวัดระยอง ส่งไปยังโรงแยกก๊าซแล้วก็ส่งไปยังโรง ไฟฟ้านะครับเพื่อจะเอาก๊าซนั้นไปใช้ประโยชน์นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย ก่อนหน้าที่จะมีการแปรรูปนั้นเนี่ยดำเนินการโดยการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย แต่ผู้เดียว นะครับเป็นผู้เดียวเนี่ยที่ได้รับฉันทามติ จากรัฐบาลในอดีตเนี่ยหลายๆรัฐบาลเนี่ยนะครับให้ดำเนินการในการ สร้างระบบขนส่ง ทางท่อสำหรับ ปิโตรเลียมแล้วก็สำหรับก๊าซธรรมชาติที่ขุดพบ แล้วก็ผลิตในอ่าวไทย ตรงนี้ครับเป็นอุปกรณ์หลักสำคัญที่ทำให้การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยในขณะนั้นเนี่ยนะครับ มีลักษณะเป็น ผู้ผูกขาด ในธุรกิจก๊าซธรรมชาติครับ เพราะว่าไม่มีคนอื่นนะครับที่ได้รับอนุญาตเนี่ยจากรัฐบาลให้วางท่อจากกลางอ่าวไทยเนี่ยนะครับวิ่งมาขึ้นฝั่งเพื่อที่จะขนส่งก๊าซ ธรรมชาติได้ครับมีแต่การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย แล้วการวาง ท่อก๊าซธรรมชาติเหล่านี้นะครับ ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าเขาใช้อำนาจมหาชนของรัฐครับ คือไม่ใช่ไม่ใช่การวางโดยธรรมดามีการออกพระราชบัญญัตินะครับ การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเนี่ยแล้วในนั้นเนี่ยให้อำนาจครับ การปิโตรเลียมเนี่ยในการที่จะเสนอกระทรวงต่างๆเนี่ยให้ออก ประกาศกระทรวงครับเพื่อที่จะกำหนดแนวเขตท่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกำหนดแนวเขตท่อแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะวางท่อเนี่ยนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ แล้วท่อที่วางเนี่ยนอกจากวางในทะเลแล้วเนี่ยนะครับพอขึ้นมาบนบกเนี่ยมันก็จะมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็วางอยู่บนที่ของเอกชนนะครับ อีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยวางอยู่บนที่สาธารณะ ตัวอย่างท่อที่วางในที่สาธารณะก็คือท่อที่วางไปตามขอบของทางหลวงแผ่นดิน หรือท่อที่วางผ่านเข้าไปเนี่ยนะครับในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับเขตอุทยาน หรือ ท่อที่วางอยู่ใต้ แรงสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะครับเพราะว่าสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนั้นเนี่ย รัฐเนี่ยได้รอนสิทธิ์เจ้าของที่ดินเนี่ยในการที่จะวาง สาย สายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะครับผ่านที่ดินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้าง ระบบท่อก๊าซ ที่การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยดำเนินการไปนั้นเนี่ย ก็ เป็นการดำเนินการโดยใช้อำนาจมหาชนของรัฐมีการออกกฎหมายพิเศษนะครับแล้วมีการออกประกาศเนี่ยของกระทรวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย ผมยกตัวอย่างอย่างอย่างประกาศเนี่ยนะครับที่สำหรับท่อที่วางในทะเลเนี่ย ท่อประธานท่อแรกนั้นเนี่ยเป็นประประกาศ ที่ลงนามเนี่ยโดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เลยล่ะนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นนะครับ ก็ แผนแม่บทจึงได้กำหนดไว้ว่าถ้าหากว่าแปรรูปโดยที่ไม่เอาไอ้ระบบ ท่อก๊าซเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับ แปรรูปเนี่ยโดยที่ไม่ เปิดเสรีให้มีการแข่งขัน ในเรื่องของธุรกิจก๊าซธรรมชาติเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแปรรูปซึ่งมันไม่ไม่ใช่การแปรรูปอย่างแท้จริง หมายความว่าอย่างนี้ครับคือแปรรูปไปแล้วก็ไม่มีใครแข่งขันกับบริษัทที่เกิดขึ้นจากการแปรรูปนั้นได้จริงจังนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากว่าบริษัทนั้นเนี่ยที่เกิดจากการแปรรูปเนี่ยเป็นบริษัทเดียวที่มี เครื่องมือในการผูกขาดในการขนส่งก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ มาบนบกแล้วจากบนบกเนี่ยวิ่งจากจุดต่างๆเนี่ยนะครับไปยังโรงไฟฟ้า และนี่การใช้ก๊าซในประเทศไทยนั้นเนี่ย มาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่าก๊าซจากอ่าวไทยอย่างเดียวไม่พอ ก็ต้องมีการนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศด้วย ตอนนี้ที่ผมแปลกใจก็คือว่าทั้งที่แผนแม่บทนะครับในการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนั้นกำหนดเนี่ยให้มีการ แข่งขันกันเสรีนะครับในธุรกิจก๊าซธรรมชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก่อนแปรรูปการแปรรูปการปิโตรเลียมเนี่ยมาเป็นบริษัทปตท.เกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงแม้ว่ามี แนวทางเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยนะครับว่ามันจะมีการเปิดเสรีในการแข่งขันเนี่ย ผมก็แปลกใจว่าไอ้ส่วนก๊าซ ธรรมชาติที่มีการนำเข้ามา จากต่างประเทศเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบริษัทปตท.ถึงไม่ปล่อยเอาไว้ แล้วนะฮะในเห็น ตระหนักดีว่าในอนาคตเนี่ยพอเวลามี บริษัทที่มีความพร้อมนะครับที่จะนำเข้าไอ้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยด้วยตัวเองเนี่ยก็ให้เขาทำก็ปรากฏว่า ทางบริษัทปตท.นั้นเนี่ย มีการไป ทำสัญญานะครับในการซื้อก๊าซธรรมชาติเนี่ยจากบริษัทต่างๆเนี่ยในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ใน ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆหรือนะครับ แหล่งใหญ่แห่งหนึ่งก็คือที่ประเทศกาตาร์นะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ครับไอการที่ไปทำสัญญานั้นเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้ไปซื้อในตลาดจรเป็นคราวๆ แต่ไปผูกมัดเป็นสัญญาระยะยาว นะครับสัญญานั้นเนี่ยมีระยะเวลายาวมากทีเดียวผมจำไม่ผิดนี่รู้สึกจะสิบปีบ้างสิบห้าปีบ้าง แล้วสัญญาตรงนั้นเนี่ยนะครับ บังเอิญว่าไปกำหนดเงื่อนไข ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า take or pay หมายความว่าไปกำหนดเงื่อนไขไว้ว่าถ้าหากว่าปตท.เนี่ยไม่ซื้อ ก๊าซธรรมชาติ <coughs> จากผู้ขายเนี่ยตาม ปริมาณที่กำหนดเอาไว้เนี่ยกตท.ก็ต้องจ่ายเงินให้ฟรีๆเลยล่ะนะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นการทำสัญญาผูกมัดตัวเองเนี่ยที่จะไปซื้อก๊าซธรรมชาติเนี่ยแบบไม่สามารถที่จะขยับได้เลยนะครับไม่สามารถที่จะไปยกเลิกได้ ปัญหาคืออย่างนี้ครับว่าพอ ผู้ใช้รายอื่นๆเนี่ยนะครับเริ่มที่จะมีการนำเข้าก๊าซ ธรรมชาติด้วยตัวเองเริ่มมีความสามารถที่จะทำอย่างนั้นเองเนี่ยมันก็เกิดปัญหาว่าอ้าว แล้วที่บริษัทปตท.เนี่ยไปทำสัญญาล็อกเอาไว้เนี่ยล่วงหน้าเนี่ยนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าทำในขณะที่รู้อยู่แล้วด้วยซ้ำนะนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะว่ารู้อยู่แล้วว่าต่อไปนั้นเนี่ยจะมีการเปิดเสรีให้มีการแข่งขันกันในธุรกิจก๊าซธรรมชาติเนี่ยมากขึ้นเนี่ย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะไปรีบทำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันเกิดปัญหาครับ มันเกิดปัญหาว่าพอการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเองเพื่อจะมาผลิต เพื่อเพื่อจะมาใช้สำหรับผลิตไฟฟ้า ก็ปรากฏว่าขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีและเพื่อที่จะนำเข้าเองคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติไป แต่พออนุมัติไปแล้วเนี่ยนะครับก็เปิดมีการประมูลครับ พอเปิดมีการประมูลนั้นเนี่ยก็มีปตท.ก็เข้าประมูลด้วยแล้วก็มีบริษัทอื่นๆเนี่ยประมูลด้วยปรากฏว่าบริษัทที่ชนะประมูลไม่ใช่ปตท.นะครับ กลายเป็นบริษัทเปโตรนาสของมาเลเซียแล้วราคาก็ต่ำกว่าที่กฟกฟผ.นั้นเนี่ยซื้อ ก๊าซนำเข้าเนี่ยนะครับจากบริษัทปตท.ปตท.เขาก็จะอ้างนะครับว่าแต่ว่า ก๊าซเนี่ยราคาเฉลี่ยของเขาเนี่ยนะครับต่ำกว่าแต่ว่าเรากำลังพูดถึงก๊าซเฉพาะในส่วนของการนำเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงก๊าซในส่วนของการนำเข้าเราก็ต้องเปรียบเทียบต้นทุนราคาของก๊าซที่เกิดจากการนำเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ามีผู้ไปร้องเรียนนะครับให้มีการเบรก กฟผ.การไฟฟ้าเนี่ยในการนำเข้าก๊าซ ธรรมชาติเนี่ยจากต่างประเทศจากเดิมที่ขออนุมัติแล้วคณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้แล้วเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านตันเนี่ยนะครับถูกตัดไปเหลือแค่ สองแสน ตันให้ทดลองก่อน ผมก็นึกอยู่แล้วเนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยว่าเอ๊ะถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับสงสัยในอนาคตเนี่ย การไฟฟ้าเนี่ยจะถูกมัดมือชก ให้ทำสัญญานะครับกับปตท.เพื่อที่จะให้ ซื้อก๊าซเนี่ยที่ปตท.เนี่ยไปล็อกสัญญาเอาไว้ก่อนหน้าเนี่ยนะครับ กับคนอื่นก็ปรากฏว่าเป็นจริงตามนั้น เวลานี้นี่นะครับก็ผลออกมาแล้วก็คือว่า ในวันพรุ่งนี้ครับจะมีการลงนามสัญญากันเนี่ยนะครับระหว่าง การไฟฟ้ากับปตท.เนี่ยที่จะให้การไฟฟ้าเนี่ยซื้อก๊าซนำเข้า ผ่านปตท.เนี่ยนะครับ เป็นเวลาสิบปีแต่ก็เปิดช่องไว้ ว่าการไฟฟ้านำเข้าเองได้นะในส่วนนี้แต่นำเข้าได้แค่ปีละหนึ่งล้านตันเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า ล้านตันเดิมด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ปัญหาตรงนี้เนี่ยผมเองเนี่ยอยากจะตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการทำอย่างนี้นะครับ มันก็เท่ากับว่าทำให้การไฟฟ้าเนี่ยแทนที่จะนำเข้าเองโดยตรงนะครับ จะซื้อถูกหรือจะซื้อแพงก็ซื้อโดยตรงเนี่ยจากผู้ขาย นอกจากนี้เนี่ยนะครับพอนำเข้าเองโดยตรงแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้ราคาไฟฟ้าถูกลงเนี่ยไอ้ผล ดีเนี่ยมันก็จะ กระจายไปสู่ไอ้ไอ้ผู้ใช้ไฟฟ้าประชาชนโดยรวมก็จะได้ประโยชน์ กลายเป็นการไฟฟ้าต้องไปซื้อผ่านบริษัทปตท.ซึ่งผมเข้าใจว่านะครับไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าทางคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะชี้แจงก็จะดีว่าผมเข้าใจว่าทำอย่างนั้นเนี่ย การไฟฟ้าก็เลยต้องไปจ่ายค่านายหน้าส่วนต่างเนี่ยให้กับปตท.น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็หมายความว่าแทนที่จะซื้อโดยตรงก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในตรงนี้ แล้วก็เลยทำให้ปตท.เนี่ยยังสามารถที่จะคุมปริมาณการใช้ก๊าซธรรมชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเฉพาะในส่วนที่ทำสัญญากับการไฟฟ้าในตรงนี้ได้ ผมเองตั้งข้อสังเกตว่าการทำอย่างนี้นะครับมันทำให้ ประเทศเสียประโยชน์โดยรวม อันนี้โดยเชิงนโยบายเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าการไฟฟ้านั้นเนี่ยนะครับ เป็น ของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชนเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าการไฟฟ้าต้องเสียค่านายหน้าหรือผลประโยชน์ให้กับปตท.เนี่ยหนึ่งร้อยบาท นะครับหนึ่งร้อยบาทตรงนี้ออกจากกระเป๋าของการไฟฟ้าเนี่ยมันก็ออกมาจากกระเป๋าของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยแต่ว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยพอมันไปเป็นรายได้นะครับของบริษัทปตท.เนี่ย รัฐบาล เป็นเจ้าของโดยตรงเนี่ยแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยนะครับเป็น ผู้ถือหุ้นเอกชน ผู้ถือหุ้นเอกชนเนี่ยบางส่วนก็เป็นคนไทยบางส่วนก็เป็นต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ เรากำลังเอาผลประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศ เอาไป แจกจ่าย เอาไปแจกให้กับผู้ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทปตท.ผลมันเป็นอย่างนี้ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ครับก็คือว่าเอาล่ะผมก็เข้าใจนะว่าผู้ถือหุ้นในปตท.ในส่วนที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางรายเนี่ยอาจจะเป็นหน่วยงานแบบกึ่งรัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือจะเป็นกองทุนวายุภักษ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่งผมไม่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 ทราบรายละเอียดเนี่ยนะครับ แต่มันไม่ใช่ของประชาชนทั้งประเทศ มันคนละเรื่องกัน ที่เป็นของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยก็คือเฉพาะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นของกระทรวงการคลังที่เหลือเนี่ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยนะครับตามหลักแล้วเนี่ยก็คือคุณก็จะต้อง เป็นไปตามกลไกความสามารถความชำนาญความเก่งกาจเนี่ยในการ ทำธุรกิจเนี่ยของปตท.โดยมีการแข่งขันกันตามปกติ ไม่ใช่ไปได้รับอานิสงส์ นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นกำไรเนี่ยจากการผูกขาด แต่นี่อีกประการหนึ่งเนี่ยนะครับ หรือไม่ใช่จากการผูกขาดแต่ว่าจากการได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยจากทางการ ที่น่ากังวลมากกว่าก็คือคนที่ได้รับประโยชน์ก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นต่างชาติด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ก็จะมีคนถกเถียงครับว่าก็ในแง่ของทางปตท.เนี่ยเนื่องจากปตท.ไปทำสัญญาเอาไว้นะครับเป็นสัญญาระยะยาวแล้วเนื่องจากว่าไปมีเงื่อนไขไว้ว่าถ้าไม่ซื้อก็ต้องก็ยังไงก็ต้องซื้อว่างั้นเถอะก็เรียก take or pay นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการไฟฟ้าเนี่ยไม่ช่วยไม่ช่วยเรียกว่ารับซื้อของแพงนะครับที่ไปกำหนดราคาเอาไว้ในอดีตเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ช่วย รับออเดอร์อันนี้เอาไว้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเกิดความเสียหายกับทางปตท.แต่ในส่วนนี้นะครับในตามหลัก ของทาง กฎหมายแล้วเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของปตท.ที่จะต้องบริหารจัดการเพื่อแก้ปัญหานี้เอง เพราะว่าบริษัทปตท.นั้นเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าตนเองนั้นเนี่ยนะครับตัดสินใจทั้งที่รู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับว่ามันกำลังจะมีการเปิดเสรีในเรื่องของธุรกิจก๊าซเนี่ยแล้วไปล็อกตัวเองเอาไว้เนี่ยนะครับในการที่จะไปซื้อก๊าซเนี่ย นะ โดยสัญญาระยะยาวเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าราคามันแพงแล้วในที่สุดลูกค้าเขาไม่เอาลูกค้าเขาไปซื้อเองเนี่ยปตท.ก็ต้องวิ่งขายก๊าซอันนี้ในตลาดโลกครับ ขายก๊าซอันนี้ในตลาดโลกออกไปเนี่ยนะครับ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วก็ในเมื่อทำอย่างนั้นไปแล้วเนี่ยจะขาดทุนหรือจะกำไรปตท.ก็ต้องรับผิดชอบกันไป และนอนในส่วนนั้นเนี่ยนะครับทางกระทรวงการคลังก็ต้องได้รับผลไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนเนี่ยได้รับผลด้วย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กติกาตามกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นมันต้องแยกบัญชีกันมันต้องแยกกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมของคนที่ ดำเนินการบริหารบริษัทเนี่ยในเชิงธุรกิจนะครับแล้วเป็นผู้ที่บริหารเนี่ยที่มีความรู้ความชำนาญมีชื่อเสียงระดับโลกนะครับแล้วก็ได้รับเงินเดือนมีโบนัสมากมายมหาศาลอะไรต่างๆอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของตนเอง ด้วยตัวเอง ทีนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยผมยังมีข้อกังวลครับปรากฏว่ามันมีข่าวออกมาอย่างนี้ว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือเราเรียกสั้นๆว่าสำนักงานกกพนั้นเนี่ย ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับ ปากก็พูดครับ ว่าจะส่งเสริมให้มีการแข่งขันในธุรกิจก๊าซธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยเอาไปใส่ปากท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยให้พูด ในเวทีที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนโดยผมเห็นในข่าวว่าต่อไปนี้ไทยเนี่ยจะมีการเปิดเสรีในเรื่องแข่งขันในเรื่องธุรกิจก๊าซธรรมชาติแล้วก็เมื่อเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ยนะครับก็มีการแถลงข่าวว่าเนี่ยมีการเปิดให้มีคนนำเข้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้ารายประกอบด้วยปตทปตทมันก็นำเข้าได้อยู่แล้วการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยนะครับเวลานี้ได้รับอนุญาตบริษัท Gulf Energy Development บริษัทหินกอง Power แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือบริษัท บีกริม ก็คือพวกที่จะเอาก๊าซธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเพื่อจะมาใช้ในการ ผลิตไฟฟ้า แต่พอมาดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับที่สำนักงานกกพเนี่ยนะครับ แถลงข่าวนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขา จะต้องมีการทำการศึกษากันมากมายเลยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างกิจการก๊าซธรรมชาติโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะดูว่า ขบวนการในการทำในเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรรวมทั้งต้องมีขบวนการในการตรวจสอบคุณภาพก๊าซธรรมชาติที่เหมาะสมแล้วในการที่จะขออนุญาตจากภาครัฐนั้นเนี่ย ภาครัฐจะให้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความมั่นคงทางพลังงานของประเทศเนี่ยเป็นสำคัญ ผมขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับในความเห็นผมเนี่ยนะครับนี่เป็นกรณีที่สำนักงานกกพเนี่ย ขยันเกินไปครับ ไปทำในสิ่งที่ไม่จำเป็น คืองี้ครับ หน้าที่ของส่วนราชการเนี่ยควรจะรักษาตัวเองเนี่ยย่อ ดูแต่ในแง่ของ สิ่งที่มันจะกระทบความผาสุกของประชาชนความมีระเบียบเรียบร้อยในของตลาดโดยรวมแล้วที่เหลือเนี่ยปล่อยให้เขาเกิดการแข่งขันกันเองครับ ไม่ใช่ว่าท่านจะต้องไปดูแล้วก็ไป พิจารณาแทนภาคเอกชนเพราะการทำอย่างนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า micro management <laughs> คือการเข้าไป บริหารจัดการในลักษณะที่ไปคิดเองทำเองแทนภาคเอกชนเนี่ยทั้งที่เรื่องมันเดินเองเนี่ยโดยภาคเอกชนได้โดยง่าย ทำอย่างนั้นเป็นการทำ เกินกว่าที่จำเป็นครับ แล้วก็ท่านก็ไปคิดว่าท่าน สามารถที่จะทำอะไรต่างๆเนี่ยได้เก่งกว่าเอกชนเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าควรจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเอกชนนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีข่าวตรงนี้บอกว่าอย่างนี้ครับว่า ในการที่สำนักงานกกพเนี่ยจะอนุญาตให้ใครเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นคนที่จะนำเข้าไอ้ก๊าซ ไอ้ธรรมชาติจากต่างประเทศได้นั้นเนี่ย สำนักงานจะไม่ต้องการให้กระทบ สัญญาซื้อขายก๊าซเดิมที่มีอยู่เอานะครับนอกจากนี้เนี่ยยังยกตัวอย่างนะอย่างกรณีของบริษัทหินกอง Power Holding เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยได้รับอนุญาตให้นำเข้าก๊าซ หนึ่งจุดสี่ ล้านตันต่อปีเนี่ยนะครับเพื่อจะใช้ในโรงไฟฟ้าของตัวเองเนี่ย แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นโรงไฟฟ้าใหม่ก็คือไม่ต้องการให้ไปกระทบสัญญาก๊าซเดิมที่ที่มีข้อผูกพันเอาไว้ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยนะครับอยากจะชี้ให้เห็นครับว่าการตัดสินใจลักษณะอย่างนี้ มันเกิดผลได้ กับผลเสีย ระหว่างคนที่รีบวิ่งไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปไป ผูกมัดสัญญาเอาไว้นะครับ กับต่างประเทศเนี่ยทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีการเปิดเสรีมันจะมีการแข่งขันกันอย่างเต็มที่นั้นนี่นะครับ กลับออกไปแล้วเนี่ยก็ไปรีบผูกมัดสัญญาไว้แล้วขณะนี้ก็คือจะต้องมาบีบบังคับ นะครับผ่านกลไกของกกพเนี่ยนะ ว่าเออ ใครก็ตามเนี่ยนะครับที่จะนำเข้าก๊าซเองโดยตรงเนี่ยนะครับก็อย่ามากระทบกระเทือนสัญญา ที่ได้ไปทำเอาไว้เดิม เนี่ยถามว่าเป็นอย่างนั้นหรือไม่ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ กกพก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าสิ่งที่ผมพูดดีถูกต้องเนี่ย สิ่งที่กกพทำคือก้าวล่วงเข้าไป ทำในสิ่งที่เกิดผลได้ หรือผลเสีย นะครับแก่ เอกชนครับ มันทำให้เอกชนบางราย ได้เปรียบ หรือเสียเปรียบมันทำให้เอกชนบางรายมีกำไร หรือไม่ได้กำไรหรืออาจจะขาดทุน ตรงนี้เป็นการกระทำที่เกินเลยครับ นอกจากนี้ในนี้ยังมีระบุอีกนะครับว่าคนที่ได้รับอนุญาตให้นำเข้ารายใหม่ก็ต้องไปจองการใช้ท่อก๊าซ กับบริษัทปตท.ไอ้ตรงนี้ไม่ถูกต้องแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ท่อก๊าซเนี่ยซึ่ง จาก เรือที่เอาก๊าซเนี่ยเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วแจกจ่ายเนี่ยนะครับไป ยัง ไอ้ไอ้โรงไฟฟ้าและผู้ใช้ต่างๆเนี่ยในความเห็นของผมนะครับ ในความเห็นของผมเนี่ยควรจะต้องมีการรัฐบาลควรจะต้องโอนเข้ามาเนี่ย เป็นทรัพย์สินส่วนกลาง เป็นโครงสร้างพื้นฐานส่วนกลางเนี่ยนะครับในระบบ ก๊าซธรรมชาติจริงๆแล้วต้องโอนเข้ามาเนี่ยไปตั้งองค์กรเนี่ยเราอาจจะเรียกองค์กรนี้ว่าองค์กร ก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทยหรือองค์กรก๊าซแห่งประเทศไทยนะครับหรือจะเป็น บรรษัทพลังงานแห่งประเทศไทยยังไงก็ได้แล้ว เอาไอ้ทรัพย์สินที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นของส่วนรวมเนี่ยทุกๆคนจะต้องใช้เนี่ยเอาไปไว้ในบริษัทนี้ครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับมันถึงจะมีความเป็นธรรมกับทุกๆคนเนี่ยนะครับที่จะได้รับอนุญาตให้เป็นผู้นำเข้า ไอ้ไอ้ก๊าซธรรมชาติใหม่ ไม่ต้องไปพึ่ง ผู้ที่ผูกขาดท่ออยู่ตรงไหนแต่มาใช้ ระบบท่อ ซึ่งเป็นของส่วนรวมซึ่งบริหารโดยทางราชการเนี่ยได้โดยตรง ผมเองอยากจะจบโดยการเตือนท่านรัฐมนตรีสนธิรัตน์เนี่ยนะครับซึ่งเกินช่วงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าไอ้การที่จะรีบเร่งเนี่ยนะครับ ไปเซ็นเป็นไปประธานเนี่ยในพิธีลงนามสัญญาระหว่างการไฟฟ้าเนี่ยกับปตท.เนี่ยมันมันมันทำไมต้องไปรีบเร่งทำในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่อยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ไอ้การที่ การไฟฟ้าเนี่ยนะครับ สามารถจะนำเข้า ก๊าซธรรมชาติได้ด้วยตัวเอง แล้วนำเข้าแล้ว แสดงให้เห็นตัวเองก็แสดงให้เห็นแล้วว่าตัวเองสามารถทำได้นะครับ แล้วทำแล้วก็ สามารถที่จะประหยัด นะครับไอ้ค่าไดหน้าค่าส่วนต่างสำหรับตัวกลางเนี่ยได้ ชัดเจนเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่ากลับไปยอมที่จะซื้อก๊าซเนี่ย ผ่านตัวกลาง แล้วตัวกลางนั้นก็อยู่ในประเทศไทยนี่เองแหละไม่ใช่ตัวกลางที่อยู่เป็นสากลอะไรที่ไหนนะครับตัวกลางที่อยู่ในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายที่ว่าเป็นการตัดสินใจซึ่งไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการไฟฟ้านะครับ ประโยชน์สูงสุดมันอาจจะไปเกิดกับปตท.นะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับก็ต้อง กราบเรียนท่านรัฐมนตรีพลังงานว่ามันอาจจะมีประเด็นนะครับ อันนี้ฝากท่านไว้เลยเนี่ยนะครับว่ามันอาจจะมีประเด็นเนี่ยที่ท่านอาจจะจำเป็นต้องตั้งคณะขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะทำการ ตรวจสอบครับหรือสอบสวนเนี่ยว่าไอ้การตัดสินใจ ของคณะกรรมการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ย ที่เลือกทางเดินเนี่ยที่มีค่าใช้จ่าย มากกว่า ที่ตัวเอง เอ่อมีความจำเป็นจะต้องจ่ายเนี่ย อันเนี้ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เป็นการปฏิบัติที่ ฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยความผิด พนักงานองค์ว่าด้วยความผิดของพนักงานองค์การของรัฐหรือไม่นะครับ แล้วก็รวมทั้งตัวท่านเองเนี่ยนะครับรัฐมนตรีท่านก็มี หน้าที่จะต้อง พิจารณารัฐธรรมนูญซึ่งมาตรา หนึ่งหกสี่วงเล็บหนึ่งเนี่ยบัญญัติไว้ครับว่า คณะรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องดำเนินการทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับแก่ประเทศชาติและประชาชน ท่านก็ควรจะต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันว่าไอ้การที่ท่านไป เป็น ประธานเนี่ยนะครับแล้วทำให้เกิดไอ้การลงนามระหว่างสององค์กรอย่างนี้นะครับ แล้วมันทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยไป ตกเนี่ยแก่ผู้ถือหุ้น ส่วนน้อยเนี่ยนะครับ ของบริษัทปตท.ซึ่งบางส่วนเนี่ยเป็นคนต่างชาติเป็นนักลงทุนต่างชาติด้วย เนี่ยเกิดหรือไม่ ท่านควรจะต้องมีการตรวจสอบนะครับเกิดหรือไม่แล้วถ้าเกิดแล้วเนี่ยมันเป็นการฝ่าฝืน รัฐธรรมนูญ หรือไม่ มันเข้าข่ายอย่างที่ผมเรียนเป็นการเฉือนเนื้อประชาชนเนี่ยไปให้กับ ผู้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือไม่ไปให้กับผู้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นต่างชาติหรือไม่ ตรงนี้ครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะเสนอแนะนะครับให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ทำการ ตรวจสอบและระมัดระวังเอาไว้ครับ ก็ในวันนี้ขอ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ